ฮะ แล้วฮารุจะว่ายังไงบ้างล่ะ ตอนเที่ยงมากินข้าวบนดาดฟ้ากันไหม อรุณสวัสดิ์ฮารุ <laughs> อรุณสวัสดิ์นะ เรือเหรอ
ฉันได้ยินมาว่านะ ที่นี่มีผีด้วยละ
อย่าขู่ให้กลัวไปไหนเลยนะ
นี่ฉันพูดจริงนะ
เฮ้อ
ไม่ละ เดี๋ยวเป็นจุดสนใจซะเปล่า
เออ เออ นี่นายหยุดพูดแบบนั้นเซ่
<laughs> นางิสะเนี่ยไม่เปรียบเลยนะ เฮ้ยน้ำมาอะไรวะเนี่ย นี่ว่ายน้ำไม่ได้นะ สนุกดีนะ เหมือนย้อนไปตอนประถมเลยละ
ตอนประถมน่ะ ไม่เคยซ่อมสระซะหน่อย
แค่ฮารุกลับมาว่ายน้ำได้ก็ดีแล้วละ